เป็นหยังทีมอเวนเจอร์เฮาคือต้องได้ฉีดวัคซีนก่อนหมู่ทีมอเวนเจอร์ก็ถือว่าเป็นบุคลากรด้านหน้าดังนั้น ทุกคนต้องได้ฉีดสองเข็มคือกันบ่เว้นจักคนซิโนแวคผู้ละสองเข็ม
ซิโนแวคซะบ่มันสิได้ประสิทธิภาพหยัง
มีแต่กัปตันที่ได้ฉีดไฟเซอร์เพราะเมียเป็นหมอ
อย่ามาบอกดูหลายนั่นแค่ข่าวลือดอก
เอ้าข่าวลือซะบ่นึกว่ามันเรื่องจริง
ไฟเซอร์เขาเก็บไว้ให้ได้พวกสสรัฐมนตรีคนเฮาบ่ได้ฉีดดอกถึงจะเป็นด้านหน้า
ด้านหน้าต้องสำคัญที่สุดบ่ว่าผู้ใดทั้งสิ้นหมอพยาบาลสมควรได้ฉีด
นี่แหละระบบราชการ เอื้อต่อคนรวย แน่จริงเจ้าไล่คือเจ้าออกติล่ะ รัฐบาล ควรจัดชุด พี พี อี ให้พวกเฮาทุกคน เพื่อป้องกันเชื้อโควิดเข้าร่างกาย แต่ข่อยมีชุดเกราะเหล็กบ่เป็นหยัง อืม <laughs> โทนี่วูดซัม ข่อยมีเรื่องสิบอกเจ้าก็คือ ชุดเกราะเหล็กบ่สามารถป้องกันโรคได้อีหลีนี่ เป็นบ้าซั่นบ่ สิให้ใครสุดใส่ชุด พี พี อี บิน เขียนชื่อว่าไอรอนแมนข้างหลังคือจังพระสัปเหร่อมันเป็นไปบ่ได้ ชุด พี พี อี ต้องใส่ทุกคนบ่มีข้อยกเว้น <laughs> โอ้ย ขึ้นพ่อตอน ตอนเดือฮักเล่าใส่นี่แปลงร่างสีกออกเบิดบาดนี้ อย่ามาว่าให้ผม ก็แค่ผลิตชุดที่มันยืดขึ้น
ทางเฮาบ่มีงบเฮ็ดให้ปานนั้น
แล้วแม่รัฐบาลที่มีปัญญาเฮ็ดอิหยังให้ทีมด้านหน้ากับพี่น้อง
ห่วย เว้าพังสิพากูเข้าคุกเด้นี่
ก็แม่นควบผมตัว อยู่มาเจ็ดปีบ่สามารถบริหารจัดการเรื่องวัคซีนและก็จัดการเรื่อง โรคโควิดไปได้ แสดงว่าต้องสมควรพิจารณาตัวเองใหม่ อาจจะต้องลาออกยกทีมเลยบ่ซั้นบ้านเมืองเฮาต้องพินาศแน่นอน โดยเฉพาะรัฐมนตรีสาธารณสุขนี่สมควรให้เราไปเฮ็ดอาชีพใหม่ อาจจะเป็นนักดนตรีหรือว่าแดนเซอร์ก็ได้
ด็อกเตอร์แบนเนอร์ มึงสิพาตุกูติดคุกเบิดทีมซั่นบ่